ท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผม มื้อนี้ก็ได้มา พาท่านผู้ชมมาติดตามเมืองแนวทางโศกลาภกับ พระอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะครับผมก่อนที่ไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยนำด้วยครับผม
เก่ามันคือยังบู
บ่ได้เจตนาสิซื้อดอกอัน เขาซื้อไว้จองไว้แล้วบาดที่นี่
ค่ะ
เขาคือจะได้เงินอย่างใดบุเขาก็เลยขายต่อให้
โอ้ โอ้เขาแบ่งให้
เออเขาเลยขายต่อให้
ค่ะ
คนมันสิได้อะนะ
แล้วคนมันสิได้ผู้ว่า
เอาดวงตัว
ดวง
มุ้ยไผสิมาถึงเด้อเนาะปูเนาะ
ดวงดวงดวง
เฮ้ยกำลังมาตัวนี้ด
โอ้
วงกำลังขึ้นคักบ่
มากับดวง
รูดหลักสิบ เจ็ด เขาเอามาคืนแหมโอ้กี่ไรแล้ววะ
โอ้ มันบ่
ถือเรียกดังเขานะครับเนาะซื้อยาก
โอ้
แม่น
นี่งวดนี่
แต่ว่านำหม้องก็อันนี้เด้75ก็บ่รับ
มันบ่
แม่น
76 โจได้คือดัง
พศ เกิดราชินีตัว
เอ้าคือมีอั่นธ.ก.
475
แม่นบ่
ส.คือมีออมสินนำล่ะปู่
อยู่นี่เขาว่ารับเลย
โอ้
ท่านเห็นอยู่บ่นั่น
เนี่ยงวด
2 3 4นั่น
วันนี้เรียบร้อยแล้วสรุป เดี๋ยวปากกามา
ค่ะ
เดี๋ยวที่
เดี๋ยวให้ปู่อธิบายให้ฟังเนาะ
สรุปให้
นั่น ผู้เพิ่นละเอียดเด้อเรียกเพิ่นก็
โอ้มือสั่นเดี๋ยว
บ่มี คนซื้อนำเราเนาะ
ฟังสวดมนต์
เพราะว่าเก้านี่คือกำลังวันเนอะ อาจารย์นั่งได้ สี่
ค่ะ
อาจารย์นั่งได้สี่ แต่ว่าเป็นตัวสำรองดอกสู่เลขเดินบ่ได้เบิ่งแล้วสู่เลขเดินบ่ได้
เนาะ
เก้ากำลังวัน19เป็นหลักสิบตัวเดียวโคโลเลยเพราะว่าหนึ่งดับ หนึ่งดับเลยเหลือตัวเดียวบน
ค่ะ
มานี้ เลขท้ายมันมี2กับ3อาจารย์นั่งได้4ก็เลยกลายเป็น2
ค่ะ
3 4งวดนี้
ค่ะ
มุ่งตัวเดียวเลย5 9 2 3ตัวบน
ค่ะ
5 9 2มานี่2ตัวมี92 93 94เน้นที่92กับ94 92 94 93นี่ก็งามอยู่แต่ว่ามันเป็นเลขติด2 3มาที่นี่3ตัวหน้า3ตัวท้าย3ตัว
ค่ะ ค่ะ
ลอตเตอรี่ออมสินมันมี5 9 2 6 9 4 6 9 3มีซ้ำนี่ มีซ้ำนี่ข้างบนวันนี้นะวิ่ง9ล้านเปอร์เซ็นต์ เอาตัวเดินเลย9ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า7นี่บ่แน่ใจงวดนี้แต่ว่าก็ นั่งได้4นั่งได้4 แต่ว่าก็เลยเอาตัวเดินมาใส่ ตัวเดินหลักหน่วยของ7นี่คือ4กับ6 4กับ6เอา7นี่7ตัวเดินนี่มาใส่เป็น74 76อาตมาเน้นให้76คู่เดียว คาดว่าสิออก59276งวดนี้
ล่างที่ครับบนล่างเลยที่ครับ
บนล่าง
โอ้แต่ว่าเรียกงามอยู่นี่ครับเนาะ
59276วิ่ง7วิ่ง7นี่ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ดอก6กับ7 6กับ7นี่เลือกวิ่งเอาแต่ว่าอาจารย์นี่วิ่ง7ข้างบนนี่วิ่ง9ตัวเดียว คันไผมัก4ตัวอาจารย์นั่งก็ได้อาจารย์นั่งได้4เนี่ยคือ94นี่ขีดให้อยู่94แต่ว่าตัวเดินคือ92อันนี้เบิ้งมานี่หวยดับแล้วสิสรุปให้ อันนี้หวยดับ ดับงวดที่แล้วดับขาดบนล่าง อันนี้ดับบนล่างอันนี้ดับล่างอย่างเดียว นี่อันนี้ดับล่างอย่างเดียวดับตัวตรงเด้อ หวยดับนี่คือเลขบ่ออกนะ งวดที่แล้วก็ดับหน่อยกว่านี้อยู่3คู่ งวดที่แล้วก็ดับขาดงวดนี้ก็ดับขาด นี่ดับบนนี่ดับบนล่าง อันนี้ดับล่างอย่างเดียว เอาบานี้ สิสรุปให้บันหวยนั่งกับ กำลังวัน กำลังวันกับหวยนั่ง16กย64วิ่ง9ล้านเปอร์เซ็นต์ ฟันไปที่92ตัวเดียวเลย94นี่สำรอง93ตัวมา ตัวมันติดเหล็กติดก็2อ่ะละ5 9 2คนเดียว มาที่นี่นั่งได้4อาจารย์ได้9 9นั่งได้4นั่งได้4มันมีแค่นี้9นี่กำลังวัน7นี่ตัวเดิน4 9 7 4 7 9 4แล้วแต่ไผสิเอา สลับสื่ออยู่ในนี่794นี่ คือ74 นี่มีซ้ำนี่ นี่คือตัวเดินเก้านี่หลักสิบเด้ ขันเจ็ดเดินมาเป็นหลักร้อย794นี่หวยนาง อันนี้ตัวเดิน เลขนาง เนี่ยสรุปง่ายๆแค่นี้ นี่คือบนล่างนี่นี่ อันนี้หวยนาง หวยนางสมาธิอ่ะหวยนางภาวนาอันนี้เลขเดิน
ขยันดีครับ
ก็เรียกขยัน คันว่ามากวันนี้มันก็สิเป็นแค่ตัวนี้กับตัวนี้อะนะ นี่คือหลักสิบ เก้านี้ยังได้กับมาหลักสิบเด้อเพราะว่าเป็นเลขกำลังวัน กำลังวัน19เนี่ย เลขนั่งเอาจับใส่เลขนั่งกับ94คันเอาตัวเดินมาตัวเดินนี่มันสิมา10บ่ได้เพราะว่าหลักเก้ามันคล้อง10อยู่มันก็ต้องมาได้ แค่ร้อยกับหน่วยเพราะฉะนั้นแล้วหน่วยนี่7นี่คันสิมาหน่วยมันมาแทน4ยาก มันก็เลยกลายเป็น794นี่คันจับหวยนางก็ตัวเดินใส่กันในชุดเดียว มานี่คันนี่คือ ตัวกันมัน74อย่าลืมเด้งวดที่แล้วอาจารย์ให้475มันมาออกงวดนี้เห็นบ่
ค่ะแม่นแม่นแม่น
475 ตรงๆเลย475งวดที่แล้ว มันมาออกงวดนี้ บัดที่นี้คันไผมัก68สิตาม6886ก็ยังตามได้เด้อแต่ว่าอาจารย์ได้แค่นี้ อันนี้คือ ตัวเงินแสนเงินล้านอันนี้นี่ คือตัวเงินแบบที่เรียกว่าร้อยล้านรวดไผมักอ่ะร้อยล้านเลยมาแน่นอนตัดเลนนี่ 7494
ความมั่นใจนี่ครับ ผมมักน้ำยุดเด็กนี่
7494นี่คือเล่นหลักล้านเลยนี่อันนี้นะ ความมั่นใจนะล้านเปอร์เซ็นต์ที่อยากที่หวยสิเข้านี่คือตัวนี้คือหวยนางนี่เก้าหวยนางนี่4กำลังวัน19ตัวเดิน7จับใส่กันก็7494หรือเสี่ยว97อีกก็ได้กันไผมักนะยัง7997ก็ยังมาอยู่ดินี่ เนี่ย เพราะว่าตัวเดินใส่กัน
มันอยู่
แต่ว่ามานี่คัน79มันประมาณเป็นตัวนี้บานนี่74กับ94นี่ เนี่ย74กับ94เด้อ FC เด้อนี่ หวยนาง4หวยเหล็กกำลังวันหลัก10 9ตัวเดิน7มันได้74ได้94แต่ว่านี่หวยนางมันผสมกันใส่กับเลขติดเลขสูตรเลขสูตรได้ติด23เลขอาจารย์นั่งได้4กำลังวัน10ได้92 93 94อันนี้ขีดเส้นเดี๋ยวเพิ่นได้92เนี่ย วิ่ง9วิ่ง9นี่ล้านเปอร์เซ็นต์เลยข้างบน บานี้คูเงินแสนเงินล้านเด้อเนี่ยคูเงินแสนเงินล้านชุดเดียวเลย592
โอ้ยบ่หลายตัวเนาะครับเนาะงวดนี้
เอาแบบแคนแคน
ความมั่นใจเนาะครับเนาะ
แคนแคนคือเก่า เห็นงวดนั้นบ่057กับ573 475น่ะแคนแคนเลย
แต่ว่าไปต้องออกสามตัวหน้าหาดิผมว่านี่
<laughs> สามตัวหน้าได้สามตัวท้ายได้ งามเด้งวดที่แล้ว74มันบ่ออก
เรียกสวยอยู่นี่
บัดที่นี่คัน7บ่มันเป็น94แล้วเด้บัดนี้
แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม เลขอาจารย์ต้นเศรษฐี
เนี่ย นี่ละเนาะๆแขนๆโลดอันนี้เลขดับบัดนี้เอาเบิ่งตัวนั้นน่ะบัดนี้เลขดับเอาให้เพิ่นแคปเอา FC เพิ่นเบิ่งเอา นี่แนวทางเลขดับอาจารย์บ่ทันหลุดจักเที่ยเด้อ
แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
ดับตรงโตนี่ดับตรงโตบนล่างดับตรงโตบนล่างอันนี้ดับตรงโตล่างอันนี้ดับตรงโตบนล่าง คือเลขควรหลีกเลี่ยงถ้าแม่นซื้อลอตเตอรี่ก็
จะไปหาเอามันตี
ควรหลีกเลี่ยงแต่ว่าเป็นรางวัลอื่นได้นะ1 2 3 4 5รางวัลที่1นี่คือสิยากขันข้างเคียงกับ2
ครับ
3 4 5นี่ได้อยู่ เพราะว่าดับขาด ดับตรงโตคือ0บน1ล่าง ดับตรงโต0บน1ล่างอันนี้แนวสรุปอันนี้คือสรุป แต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวเลือกเด้74กับ76อันนี้คือตัวเดินไส้เนี่ย74กับ76อันนี้92 93 94มัน3ตัวหน้า3ตัวออมสินธกส ท้ายหน้ามี592 694 693
พระอาจารย์มักตัวใดส่วนตัวนี่แห้งเลยนะงวดนี้
ส่วนตัว592
แม่นบ่ครับ
592กับ คันว่าส่วนตัวที่คันบ่ว่าตีเลขเดินไส้นี่นะมัก74เพราะว่ามันอยู่ตัวนี้มันคือว่าหวยนั่งหวยเดิน หวยนั่งกับหวยเดินมันมาสรุปได้แค่3ตัวนี้ไหม คัน79บ่ทันออกงวดนี้นี่นะแหลกเลยมันออกไปก่อน
แม่นอยู่เนาะครับเนาะ
แต่ว่าก็ออกซ้ำได้อีกเด้
ออก 97ตัวนี้ครับ
คือ 9779นี่งามนี่นี่เอา3ตัวหน้า3ตัวท้ายก็ได้794เนี่ย เต็งโต๊ดธกสออมสิน
ต้องมี
ต้องมีมา74 94ต้องมีมา794นี่ขาดบ่ได้เลยต้องมีมา
ยังไม่ถึงเรียกดังเขาแล้วเนาะครับเนาะ
โหแต่ว่าใหญ่ถือต่อครึ่งงวดเมื่อกี้นี่
มันสิหายาก เรียกเขาได้ก่อนจังซี่เนาะ
งวดเมื่อกี้เขาเจ้าก็ยังขึ้นอยู่ <laughs> หารัฐบาล
เนาะ
หารัฐบาลบ่ได้ดวงดี FC เขามาขายให้97 5ใบ79 2ใบถือ2ใบ
ค่ะ
ได้2ใบ
เอาแคปหน้าจอไว้เบิดทุกอันแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ หนึ่งแนวทางสำหรับอาจารย์ต้น
สำหรับเลขอาจารย์ต้น
หาเลขเจ้าของบ่ได้งวดที่แล้วเบิด งวดนี้ฟ้าวเอาเด้อฟ้าวไปเอา74กับ92ไปมั่ง
อ๋อท่านผู้ชม
แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกงวดนี่เพิ่นก็ให้มาบ่หลายตัวเนาะ
เนี่ยตัวนี้น่าจับตา
ครับผม
94 3ตัว
สำหรับพระอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะครับเพิ่นก็ได้สรุป
ร่วมหมดน่าจับตา
มาให้แล้วเนาะครับงวด16กันยาเนาะครับเนาะ โอ้ฝนตกเนาะครับ เรียกเพิ่นก็เข้าดีขนาดเนาะครับ 2-3 งวดไม่นี่แหละ เขาเป็นคู่กับเขาเนาะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยน้ำเด้อครับผมถ้ามีโสมีลาภน้ำกัน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณครับ